สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกับช่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีคนอยู่เนาะพี่น้อง ในเฮือนนี่ มีแต่เขยหล่าอยู่กับอีเอี้ยงสองคน ว่าอีเอี้ยงก็สิบ่เว้าเนาะ ว่ากับก้อยกับก้อยกับปลา กับก้อยกับก้อยกับปลา อยู่กับน้องเอี้ยงสองคน กับก้อยกับก้อยกับปลา กับก้อยกับก้อยกับปลา ใกล้สิเลขออกแล้วเอี้ยง มีตัวใดเอี้ยง ตัวเด็ดๆ มันก็ลงมาแต่อยู่ฮังพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าบ่มีไข่ดอก ตั้งแต่ไปพักฮังเปล่า ก็เลยจ่อย พี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นว่าอีเอี้ยงคือจ่อย แต่มันจ่อยย้อนมันพักฮังเปล่าพี่น้อง หยัง กับก้อยกับก้อยกับปลา ตัวใดเอี้ยงงวดนี้ตัวใด กับก้อยกับก้อยกับปลา พักฮังเปล่าตั้งแต่ 8 โมง ตอนนี้จนบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย มันก็ลงมา ตามไปก่อน เฮาก็บ่มีหมู่ ต้องตามอีเอี้ยงไป พอมีหมู่ กับก้อยกับปลา กับก้อยกับก้อยกับปลา อยู่สองคนพี่น้องเอ้ย เขาน้องสาวหล่า โอ้ แล่นเข้ามาจิก เห็นกันอยู่คู่มื้อก็แล่นเข้ามาจิก ตกลงเว้ากันหรือจิกกันนี่ น้องสาวหล่า น้องมินนี่ เขาป้าเขาลุงก็ มื้อนี้เพิ่นพากันเข้าเมืองสะหวัน แขวงสะหวันเนาะ ไปหาเฒ่าแม่ เขยหล่าก็อยู่เฮือนผู้เดียว ค่ำพุ้นบ่สิพากันมาหรือจั่งใดแหละ บ่แม่นสิเข้ามาหยังได๋ สิเข้ามาจิกเด้ กับก้อยกับก้อยกับปลา ก็เลยอยู่ผู้เดียวซะว่า เพราะว่าอีเอี้ยงก็คงก็ลงมาแต่ฮัง ขึ้นไปอยู่ฮัง 2 3 4 ชั่วโมง โอ้ ขึ้นไปจำศีลสงสัย มีตัวเด็ดๆ บ่เอี้ยง ขึ้นไปจำศีลนะ มีอยู่ตัวเด็ดๆ นะ มื้อนี้ก็วันที่ 28 แล้วเนาะ ใกล้สิฮอดเลขออกแล้วได้นี่ สิได้จับอยู่บ่ ลุงบ่อยู่ บ่เอี้ยง สิได้จับอยู่เลขนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ครึ้มหมดมื้อยังบ่เห็นแสงแดดเลย แต่เมื่อคืนนี้ฝนตกหมดคืน แต่ตอนนี้นะครึ้มหมดมื้อ มีแต่ลมแต่แสงแดดบ่มี ลมก็ยังดีอยู่ให้ทางอันบ่เปื้อนเนาะ เพราะว่าค่ำๆนี่ก็สิได้ไปรับเขาน้องสาวหล่า คันทางเปื้อนคือหว่างเช้านี่ โอ้ย ขี่รถเจิกซ้ายเจิกขวา ส่ำย่างเอา เปื้อนกะด้อกะเดี้ย คันเป็นคืออีเอี้ยงทรงสิดีเนาะ บินไปโลด บ่ได้ย่านทางเปื้อนเนาะเอี้ยง น่ะ มันว่าแม่น แม่น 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 แม่นบ่เอี้ยง แม่นส่ำใด แม่นคักๆ ป๊าดโธ่ มีคักๆ อีก มีฮุกงึกหัวอีก คักๆๆๆ ว่าซั่น กินข้าวกับหยังมื้อนี้ บ่มี กล้วยบ่มี ปลาก็มีอยู่ปลา กินบ่ปิ้งปลาทู มีแต่ปิ้งปลาทูแล้วกันกิน คันกล้วยบ่มี สิเข้ามาจิก สิเข้ามาจิก หงุดหงิดบ่เว้ย มีแต่จิกกับจิก แต่เก่าบัดยังว่าขี่นำ เดี๋ยวนี้จิกบ่ มือนี่บ่จิกพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายสิจิกแต่นิ้วตีน คันนิ้วมือนี่ยากสิจิก คันนิ้วตีนนี่เผลอบ่ได้ปั๊บโลด เอาไปเฮ็ดฮัง เออ นั่นแหละ ได้แล้ว เอาไปอีหลีบ่เอี้ยง เอาให้เฮ็ดเล่นแล้วสิเอาไปอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ เอาให้เฮ็ดเล่นพาเอาอีหลีพุ้นน่ะ ไปแล้วพี่น้อง ได้แล้ว ลองเอาให้เบิ่ง เพิ่นเอาอีหลี เพิ่นสิไปอีหลี ขึ้นแท้ๆ จ้องแล้วจ้องแล้วไปหาหลัก หาหลัก หาหลักเหลี่ยมเลย หาหลักเหลี่ยมสิขึ้นเลย ยังบ่พอบ่ มันน้อยสงสัย <laughs> มันน้อยยังบ่พอ อยากได้หลายกว่านี้ เตรียม เตรียม ยัง ยัง เอาแบบใด ส่องหาอีก บ่พอ ไปเลยพี่น้องผู้ อ้าวเลย จับบ่อยู่ <laughs> บ่มีแฮงบ่ ขึ้นมาใหม่ จับบ่อยู่ เลยปุดโลด ยังจับบ่อยู่บ่เมื่อกี้นี่นะ บ่มีแฮงเลยบ่ แต่อยากหัวอีหลี มันจับบ่อยู่ เบิ่ง เอาให้ก่อน เอาให้อีก เอ้า อยากได้บ่ เอาละแม่ บ่เอาบัดนี้ ส่องหาตัวใด เอา เอาเบิ่ง เอาอยู่บ่ ตะกี้มันสิจะนั่นเลย แต่อยากหัวอีหลี หาอีกแล้ว ลงมาสงสัยสิเอาเพิ่มพี่น้อง คาย อ้าว บ่แม่นเอาเพิ่มนะ หิวข้าวหรือว่า เอาแบบใดกันแน่วันนี้ ยัง โอ้ เขามาจิก เขามาจิก ในธรรมดา จิกไปหนึ่งดอกมาวะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิลองดูทีนึง เออ คือโหดแท้เฮ้ย โอ้โห โหด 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 สายโหดนี่หว่า อย่าเข้ามาจิกกันเลย ไปขึ้นไปอยู่ห้างโลดคันเนี่ย <laughs> มีแต่อยากจิก เลขออกตัวไหน บอกป้าลุงดู เอี้ยง เลขสิออกตัวใด หืม เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว ขึ้นไปบ่ได้ดอก ข้าวน้ำก็บ่กิน จับเมื่อกี้ยังเลยปุด ขาอ่อน กับกล้วย กับกล้วย กับปลา กับกล้วย กับกล้วย กับปลา กับกล้วย กับกล้วย กับปลา บ่ ตัวอย่ามาใกล้เฮาปานนั้น จ้อง จ้องสิขึ้น จ้องสิขึ้น มันใกล้โพด ย่านขึ้นบ่ได้ ขึ้นโลด คันอยากขึ้นนะ ขออย่าให้ฝนตกเด้อ นี่ ครึ้มมืดมื้อพี่น้องเอ้ย มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้ว ค่ำๆ ก็ครึ้มมาครึ้มมา ตอนนั้นยังว่าแจ้งกว่านี้แน่ ตอนนี้ค่ำมาก็ครึ้มมาครึ้มมา เด้ เข้าไปอีกแล้ว ได้อันหนึ่ง รีบเข้าไปในหั้นแหละ เออ รีบ เห็นแต่ตีนแวบๆ อยู่ กับกล้วยกับกล้วยกับปลา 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 กับปลา มิดบาดนี้ มิดเลย มิดจีหลีพี่น้องเอ้ย จักบาดใดแล้วสิออกมา ไข่ก็บ่มี <laughs> ก็ยังเข้าไปเฮ็ดฮังอยู่ตลอด พาเลาะจักหน่อย มันเข้าไปเฮ็ดฮังละเอียงก็ได้ เข้าไปเฮ็ดฮัง เข้าไปนอนฮังเลย ผู้เบิ่งแน่พี่น้อง ครึ้มนะ คันแม่นว่าบ่อยากเข้าเมือง ไอ้ฝนตกนะดี <laughs> ข้าวเฮาสิบ่ได้เกิดหญ้าเนาะ แต่อันนี้อยากเข้าเมืองแล้ว โอ้ย ทางมันขี้ร้ายเกิน ทางขี้ร้ายโพดโพ คือไปไสมาไสก็ลำบาก ยามฝนนี่ คันแบบว่าขับรถขับลาง เพราะว่าทางมันเปื้อนแฮง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยขี้เมฆ ไผดำนาหลกกล้ามื้อนี้ถือว่าสบายพี่น้องเอ้ย มันบ่ฮ้อนแดด เย็นสบาย ลมวงๆ เหมาะกับการเฮ็ดเวียกมื้อนี้ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ช่องเขยหล่าจั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องเขยหล่า มีกดไลค์ก็กดพี่น้อง มีกดแชร์ก็กด มีกดกระดิ่งก็กดเนาะ ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้า สบายดี